สวัสดีครับอดิศรชาแนลในYouTube นะครับ ก็มี FC หลาย ๆ ช่องนะครับ ถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการทำคลิปนะครับ ในช่องของอดิศรชาแนลใน YouTube นะครับ ในช่องของผมนะครับว่า ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในการทำคลิปนะครับ ซึ่งช่องของผมนะครับตั้งแต่เปิดมานะครับ ก็มีอุปกรณ์ก็คือ เพียงแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับ ถามว่าผมมีคอมไหมนะครับในการตัดต่อหรือว่าในการ ที่จะ มาตัดต่อคลิปนะครับ ผมไม่มีนะครับใช้เพียงแค่มือถือเครื่องเดียวนะครับ ในการถ่ายทำตั้งแต่เริ่มทำช่องใหม่ๆนะครับ แล้วอันที่2ก็มีขาตั้งกล้องนะครับ ซึ่งก็ซื้อ มาภายหลังนะครับ ตรงนี้ จำได้ว่าได้ไปซื้อนะครับในงาน วัดนะครับ ในงานประจำอำเภอนะครับ ก็ซื้อมา 200 กว่าบาทนะครับ เป็นขาตั้งกล้องนะครับ แบบธรรมดาธรรมดานะครับ สามารถปรับ ความยาวได้นะครับ ตรงนี้ ก็ราคานี้ก็ 200 กว่าบาทก็ถือว่า คุ้มพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามจากหลายช่องนะครับว่าอุปกรณ์ในการถ่ายทำนะครับทำคลิปต่างๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไมโครโฟนนะครับไมค์ นะครับ ตัวนี้ก็ สั่งซื้อในเน็ตนะครับ ก็ เป็นตัวราคาถูกๆไม่แพงนะครับ เป็นไมค์ที่มีสายนะครับ แต่ปัจจุบันก็จะมีไมค์ไร้สายนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อมานะครับ อันนี้ก็เป็น ไมค์ที่มีสายธรรมดานะครับ ถามว่าตัดเสียงรบกวนภายนอกไหมนะครับ ก็เท่าที่ได้ยินนะครับไม่สามารถตัดเสียงภายนอกได้นะครับ ยังได้ยินเสียงกบเสียงเขียดอยู่นะครับ เพราะว่า ผมก็พักอยู่ บริเวณกลางท้องทุ่งนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศก็ดีพอสมควรนะครับ หลายๆท่านที่ชม คลิปก็จะเห็นเกี่ยวกับบรรยากาศท้องทุ่งแล้วก็ภูเขานะครับ อันนี้ไม่สามารถตัดเสียงรบกวนได้ แต่ก็ดีที่เสียงก็จะ ชัดขึ้นมาหน่อยนะครับ ดีกว่าที่ไม่ใช้ไมค์นะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมทำคลิปก็ไม่ได้ใช้ไมค์ตัวนี้นะครับ เพราะว่า ก็จะมา ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับที่ถามเข้ามาว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับก็มีมือถือที่กำลังถ่ายทำอยู่นี้นะครับแล้วก็ ขาตั้งกล้อง แล้วก็เป็น ไมค์ตัวนี้นะครับที่ใช้ถ่ายทำเป็นประจำนะครับแล้วแอปที่ถ่ายทำก็คือเป็นแอป KineMaster นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมของ ชาว YouTube นะครับที่ กำลัง ทำการตัดต่อและก็ถ่ายทำถือว่าเป็นแอปที่ สะดวกและก็ง่ายมีลูกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับแต่ถ้าท่านใดที่ต้องการที่จะมีเอฟเฟกต์หรืออะไรต่างๆก็สามารถ ซื้อในแอปได้นะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับใช้แอปเดิมๆนะครับมีลายน้ำอยู่ นะครับ แต่ก็ ถือว่าดีพอสมควรนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีทุนมีอะไรก็ใช้อุปกรณ์เพียงแค่เล็กน้อยอย่างนี้นะครับเพียงแค่มือถือเครื่องเดียวแล้วก็ขาตั้งกล้องนะครับขาตั้งกล้องหรือถ้าไม่มีก็เราก็ไปตั้งในที่ที่ต่างๆได้นะครับที่มันนิ่งๆนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับเพราะ ว่าจะเอามาโชว์มารีวิวให้เพื่อนได้ชมนะครับก็เลยตั้งใส่ ที่ที่มันสามารถที่จะทำให้โทรศัพท์ของเรานิ่งได้นะครับก็ดีเหมือนกันนะครับ มาตัดต่อในแอป KineMaster นะครับ สำหรับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากจะสร้างช่อง YouTube นะครับทำช่อง YouTube ใหม่นะครับก็จะมีการกังวลนะครับว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในการถ่ายทำ ต้อง มีไมโครโฟนหรือมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับ มีแค่3อย่างนะครับ ส่วนช่องของผมนะครับแต่ถ้าท่านไหนไม่มีก็มีเพียงแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับก็สามารถทำคลิปได้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องการตัดต่อต่างๆก็มีแอปหลากหลายมากมายนะครับแล้วก็มีอาจารย์หลากหลายท่านที่ท่าน ได้แนะนำและก็สอนเกี่ยวกับเรื่องการตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับมาแล้วก็ไปศึกษาได้ในตรงนั้นนะครับ เรื่องของการทำ YouTube นะครับก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับเพราะว่า อุปกรณ์ต่างๆนะครับกว่าจะหาได้แต่ว่าทุกวันนี้ก็ มีสั่งซื้อนะครับ มีออนไลน์นะครับส่งถึงที่นะครับก็เป็นการสะดวกอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งช่องอดิศรชาแนลของผมนะครับ ตั้งแต่เปิดมาก็ใช้เวลาการศึกษา เกี่ยวกับเรื่องของ YouTube นะครับ ใช้เวลาก็พอสมควรนะครับ ถึง3ปีนะครับผมถึงจะผ่านในช่องนี้ได้นะครับแล้วก็ นำเรื่องราวแล้วก็นำประสบการณ์ต่างๆที่ได้ประสบพบมานะครับ มาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เปิดช่องที่2ก็คืออดิศรชาแนลอดิศรเกษตรไลฟ์สไตล์นะครับ ที่เพื่อนๆหลายๆคนก็ ติดตามอยู่นะครับก็จะรู้ดีนะครับว่าผมก็มี2ช่องนะครับซึ่งช่องอดิศรเกษตรไลฟ์สไตล์ผมก็แยกไปเป็นอีกช่องหนึ่งของผมนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับแล้วก็จะมีการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่สามารถไปไหนได้นะครับก็ ทำเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนะครับก็ มีวิธีการ ปลูกสำหรับท่านใดที่ชอบปลูกนะครับก็ไปรับชมในช่องของอดิศรเกษตรไลฟ์สไตล์ได้นะครับ ซึ่งผมก็ มีวิธีการแนะนำต่างๆนะครับมีหลายเรื่องหลายราวที่ เกี่ยวกับคนที่รักปลูกรัก ขยายพันธุ์ต้นไม้นะครับก็เข้าไปรับชมได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งของผมนะครับที่เปิดแล้วก็ช่องนั้นก็สามารถไปสร้างรายได้ได้แล้วนะครับก็ ใช้อุปกรณ์เพียงแค่3อย่างนะครับก็คือโทรศัพท์แล้วก็ขาตั้งกล้องแล้วก็มีไมโครโฟนนะครับ สำหรับทำให้เสียงเราชัดขึ้นนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมไม่ได้ใช้ไมค์ตัวนี้นะครับเพราะว่าเอามารีวิวก็เลยไม่ได้ใช้นะครับก็คือใช้เพียงแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับแล้วก็เสียงสดๆนะครับไม่ได้ใช้ไมค์นะครับก็อุปกรณ์ที่ใช้ตั้งก็จะเป็น กระดาษทิชชู่นะครับมาตั้งพิงกับผนังนะครับก็ทำให้ ภาพก็ถือว่า ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เท่าไหร่นะครับก็ พอทำได้พอสมควรนะครับอันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะทำช่องนะครับ กลัวว่าจะอุปกรณ์ต่างๆที่จะถ่ายทำคลิปจะแพงนะครับก็ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับเพียงแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถถ่ายทำได้แล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆท่านนะครับที่คิดอยากจะทำช่อง YouTube นะครับก็ช่วงนี้กระแสกำลังมาแรงนะครับเพราะว่าหลากหลายท่านนะครับก็ทำช่อง YouTube นะครับหลายๆคนเลยนะครับก็เลยช่วงนี้จะเห็นว่าYouTube เข้มงวดมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎระเบียบต่างๆในทาง YouTube นะครับ เข้มงวดนะครับและก็เริ่มจะมีการตรวจสอบที่ยาวนานขึ้นนะครับกว่าจะให้ผ่าน สำหรับท่านใดที่ใกล้จะผ่านก็รีบๆนะครับรีบๆเร่งให้ช่องของเราผ่านนะครับเพราะว่า มีกระแส ต่างๆเกี่ยวกับ YouTube นะครับที่ทำให้เรา รอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบช่องนะครับช้าเหลือเกินนะครับในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบช่องแล้วก็รายได้ต่างๆของเรานะครับ ก็จะมีการ ช้าขึ้นมานะครับในช่วงนี้เพราะว่ามีคนทำ YouTube เยอะนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆท่านที่ทำช่องใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่ ทำช่องแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ สู้ๆนะครับขอให้มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม สู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับผม
อย่าลืมกด Subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กดเลิฟให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ